สออาม3ได้ไหมคะได้ไหม1 2ตัวนี้ก็ต้องเป็น3สิลูก ทำไมเป็น2 3อีกล่ะคะเอาใหม่คะ เอาใหม่ลูกสออาม3ตรงนี้เลยลูกเนี่ยเลข3สออาม3สออาม3สออาม3ค่ะเลข4เขียน4ดูสิลูก4ถูกต้องหรือเปล่าเอ่ยไปดูกันเลยค่ะน้องแพรสู้ๆเลย สออีสีเมฆสี ไปดูกันเลยค่ะถูกต้องไหมคะเฮ้ ประมือให้น้องแพรหน่อยน้องแพรวาเก่งมากเอาเก่งมากค่ะโอ้โหเยี่ยมมากเลยต่อไปเด็กๆฝึกอ่านสะกดคำพร้อมๆกันค่ะ ต่อไป อีกครั้งหนึ่งหอนออือ สอองอ เอาละค่ะวันนี้1 2 3 4เป็นจำนวนนับใช่หรือไม่ใช่ไหมคะ จำนวนนับที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เอ่ย ทีละเท่าไหร่คะ ทีละ เท่าไหร่คะ ทีละ1ทีละ1ใช่หรือไม่ วันนี้คุณครูมีภาพนะคะมีภาพนำเสนอกันเลยค่ะเด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพพร้อมยังเอ่ย พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูใน ดูใน document เลยค่ะวันนี้มีภาพ อะไรเอ่ย ให้ดูภาพ ภาพอะไรคะ นาฬิกาคุณครูมีนาฬิกากี่เรือนเอ่ย กี่เรือนคะ หนึ่ง ต่อไปนับเพิ่มอีกหนึ่งเป็น สองสังเกตนะคะ นับเพิ่มอีกหนึ่งเป็น นับเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะดูให้ดีเลย นับเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อนนะคะตอนนี้ document ก็มีปัญหาเล็กน้อยค่ะสักครู่เดียวนะคะสักครู่เดียว1 2 3แล้ว ต่อไป นับเพิ่มอีกหนึ่งเป็น สี่แล้วก็นับเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ลูก เป็นเท่าไหร่คะ นับเพิ่มอีกหนึ่งเด็กๆบอกว่าเด็กๆมองไม่เห็นเดี๋ยวสักครู่เดียวนะคะสักครู่เดียว สักครู่เดียวค่ะสักครู่เดียวนะคะ ดูภาพสักครู่เดียวค่ะ จำนวนนับ 5จำนวนนับ5นะคะมาหรือยังเอ่ย มาแล้วนะคะมาแล้วเอาละค่ะเด็กๆนั่งลงค่ะลูกนั่งลงพร้อมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มีภาพนี้นำเสนอนะคะมีภาพนี้นำเสนอเราไปดูกันเลยค่ะภาพนี้ภาพอะไรเอ่ย ตะขอรู้จักตะขอไหม ตะขอ มีลักษณะคล้ายกับเลขอะไรเอ่ย ตะขอมีลักษณะคล้ายกับเลขอะไรคะ ตะขอมีลักษณะคล้ายกับเลขอะไรคะ ดูให้ดีดูให้ดีสังเกต ดูให้ดี ดูให้ดี ใครตอบได้เดี๋ยวคุณครูมีรางวัลให้ กลุ่มที่สองตอบ อะไรนะ ไปดูเฉลยค่ะ ตะขอมีลักษณะคล้ายกับเลข 5คุณครูสอนคณิตศาสตร์เด็กๆก็ต้องตอบเป็นตัวเลขใช่หรือไม่หรือว่าเป็นจำนวนใช่หรือไม่ใช่ไหมคะอ้าวใช่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะนักเรียนปลายทางค่ะเขาบอกว่า5ที่เด็กๆมองเห็นนี้เป็น5ฮินดูอาราบิกนะคะ5ฝรั่งมองเด่นเป็นตะขอ นอนงอก่อเกี่ยวติดชิดข้างฝา ดูมั่นคงหนักแน่นแสนโสภา นี่แหละห้าฝรั่งแท้แน่จริงเอ่ย ใช่หรือไม่ใช่ไหมคะอ้าวใช่แล้วต่อไปไปดูกันต่อ เห็นไหมคะตะขอมีลักษณะคล้ายกับเลข5ฮินดูอาราบิกนะคะ ต่อไปจำนวนนับ5เด็กๆฝึกนับจำนวนจากภาพที่นำเสนอค่ะภาพนี้เป็นภาพของอะไรเอ่ย เป็นภาพของอะไรคะ คุณครูมีปลากี่ตัวคะ มีปลากี่ตัวคะ มีปลา5ตัวไหนลองอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะอ่านพร้อมกันเลย อ่านค่ะปลา5ตัวกลุ่มที่1กลุ่มที่2ค่ะ เอานักเรียนต้นทางและปลายทาง ปลา5ตัวเดี๋ยวใครไม่อ่านนะคะเดี๋ยวให้กินปลา ปลาเป็นๆเลย เอาไหม <laughs> ไม่เอานะ <laughs> ต่อไปภาพอะไรเอ่ย ขันอาบน้ำมีขันกี่ใบคะ กลุ่มที่1อ่านกลุ่มที่1อ่าน1 2 3อะไร5ใบอ่านสิคะอะไร5ใบ กลุ่มที่2ค่ะ โอ้โหน่ารักจุงเบยนักเรียนปลายทาง เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้โห ต่อไปภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ เอาอ่านหนังสือหรือยางลบ No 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 ดูสังเกต ยางลบ5ก้อนไหนลองอ่านสิ1 2 3กลุ่มที่1อ่าน รู้สึกว่าจะหมดแรงนะคะ จะเล่นกันซะมากกว่าเรียนกลุ่มที่1เดี๋ยวไม่ให้คะแนนนะคนไหนเล่นกันในเวลาเรียนนะคะไม่อนุญาตด้วย ต่อไปดูให้ดีภาพอะไรเอ่ย สับปะรดเท่าไหร่เอ่ย สับปะรด5ผลเอาอ่านค่ะกลุ่มที่2อ่านเลย โอ้โหนักเรียนปลายทางต้นทางอ่านพร้อมกันค่ะ อยากทานสับปะรดไหมอ่ะ คนไหนอยากทานสับปะรด เอามือลง คนไหนไม่อยากทานสับปะรดบ้าง แสดงว่าไม่เป็นสับปะรด ใช่หรือไม่ เขาไม่เป็นสับปะรดเขาเลยไม่อยากทานสับปะรดนะคะ ต่อไปต่อไปต่อไป ล้อเล่นกันอยู่เรื่อยนะคะ ไปดูต่อเลยเห็นไหมคะวันนี้ฝึกเขียนบ้างเราไปฝึกลีลามือกันคุณครูมีภาพอะไรคะ ภาพอมยิ้มอยู่กี่อันล่ะคะ อ้าว5 อันไปดูกันเลยรูปที่กำหนดให้มีอยู่5นะคะ เขียนแทนด้วยตัวเลข5อะไรลูกเขาเรียกเลข5อะไรคะ5ฮินดูอาราบิกเห็นไหมคะต่อไปเขียนแทนด้วยตัวเลขไทยอันนี้คือเลขอะไรเอ่ย เลข5ไทยนะคะต่อไปเขียนแทนด้วยตัวหนังสืออ้าวไหนลองฝึกอ่านสะกดคำพร้อมๆกันค่ะ กลุ่มที่1ฝึกอ่านสะกดคำ หออาหามีไม้โทตรงหอหีบนะคะเวลาอ่านสะกดคำก็คือหออาหาไม้โท5ยากไหม เขียนได้ไหมคะอ้าวเขียนได้นะคะเอาต่อไป ไปดู การเขียนตัวเลข5เห็นไหมคะ เลข5ฮินดูอาราบิก บนอากาศอ้าวชูนิ้วขึ้นมาเลยอ้าวเดี๋ยวเราต้องรีบเร่งกันหน่อยเดี๋ยวไม่ทันเวลานะคะ เอาละค่ะวิธีเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะเด็กๆต้องเริ่มจากข้างบนลงมาข้างล่างแล้วก็จากซ้ายไปขวาค่ะ ขอบคุณมากนะคะไปดูเลข5กันเลย5ฮินดูอาราบิกหน้าตาเป็นอย่างนี้มีรูปร่างคล้ายกับตะขอนะคะอ้าวเริ่ม5ฝรั่ง เริ่มจากลากเส้นดิ่งเอาเส้นดิ่งทำไงเส้นดิ่งเรียนรู้กันแล้วในเรื่องเส้นพื้นฐานเส้นดิ่งทำไงเส้นดิ่ง ช่วยบอกหน่อยปลายทางช่วยบอกหน่อยป.1/3 ช่วยบอกหน่อย เส้นดิ่งติ๊กตอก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 เอาดูลูกศรชี้นำลงมาเขาเรียกว่าเส้นตรง จากบนลงล่างแต่ยังไม่ถึงเส้นข้างล่างคุณครูก็เลยเรียกว่าเส้นดิ่งนะคะเอาละค่ะ5ฝรั่งเริ่มจากลากเส้นดิ่งลูกต่อไป แล้วรีบวิ่งเหวี่ยงขวาหน้าสุขสมเอ๊ะเราจะเหวี่ยงไปทางไหนดีนะ เอาเหวี่ยงขวากันหน่อย เหวี่ยงยังเหวี่ยงยัง เอาลากเส้นดิ่งแล้วก็เหวี่ยงขวาหน้าสุขสมเห็นไหมคะ ต่อไป ทำงอโค้ง